สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีทุกๆคนนะคะ วันนี้เป็นวันเสาร์นะคะ วันเสาร์ที่ สิบสาม กุมภาพันธ์นะคะ เมื่อวานนะคะทางสหรัฐอเมริกานะคะเพิ่งจะให้เริ่มมีการยื่นเสียภาษีเป็นวันแรกนะคะ ก็ปกตินะคะเราก็จะยื่นเสียภาษีกันตั้งแต่เดือนมกราคมเนาะจนถึงโน่นนะคะวันที่ สิบห้า เมษายนนะคะของทุกๆปีนะคะ แต่ว่าปีนี้นะคะเพิ่งจะให้เริ่มมีการยื่นเสียภาษีวันแรกก็คือเมื่อวานนะคะวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์นะคะ สำหรับคนไหนนะคะที่มี รายได้นะคะปี สองพันยี่สิบ นะคะน้อยกว่าปี สองพันสิบเก้า นะคะ ก็ให้รีบไปยื่นเสียภาษีนะคะเพื่อที่จะได้รับเงิน stimuluscheck รอบที่สามนะคะในการที่ไปยื่นเสียภาษีนะคะทุกคนก็คงจะทราบดีนะคะว่าเขาก็จะมีการ ให้มีการระบุนะคะว่า คุณจะ ให้เขาส่ง เงินที่ได้รับคืนจากการเสียภาษีนะคะมาทางไหนนะคะมันก็จะให้มีระบุใช่ไหมคะก็ วันแนะนำนะคะให้เขาโอนมาผ่านทางแบงค์นะคะก็คือ direct deposit นะคะมาแล้วก็มันจะได้รับเงิน stimuluscheck ก็คือเงินเยียวยารอบที่สามนะเร็วขึ้นนะคะแต่ถ้าระบุเป็นส่งมาทางเมลเนาะแล้วก็ส่งมาที่บ้านอะไรเงี้ยนะคะมันอาจจะมีการตกหล่นนะคะแล้วก็ได้ช้านะคะนน่าจะได้ช้ากว่าโอนผ่านทางแบงค์นะคะเพราะว่าทาง ไอ อาร์ เอส นะคะเขาจะ ยึดนะคะตัวที่เราเสียภาษีล่าสุดนะคะ ถ้าคุณมีรายได้ปี สองพันยี่สิบ เนี่ยน้อยกว่า สองพันสิบเก้า เนี่ยรีบไปยื่นเลยนะคะแต่ว่าถ้าคุณมีรายได้ ปี สองพันยี่สิบ นะคะมากกว่า สองพันสิบเก้า นะคะ อาจจะไม่ได้อยู่ในเกณฑ์การได้รับเงินเยียวยารอบที่สามนะคะคุณสมบัตินะคะผู้ที่จะได้รับเงินเยียวยารอบที่สามนี้ก็คือ หนึ่งพันสี่ร้อย เหรียญเนี่ยนะคะก็คือคนที่มีรายได้นะคะไม่เกิน เจ็ดหมื่นห้าพัน เหรียญต่อปีนะคะสำหรับคนโสดนะคะแล้วก็ คน ที่แต่งงานนะคะคู่สมรสนะคะผู้ที่มีรายได้ไม่เกิน หนึ่งแสนห้าหมื่น เหรียญต่อปีนะคะก็จะได้รับเงิน อ่า stimuluscheck สองพันแปดร้อย เหรียญนะคะสำหรับคู่สมรสนะคะทีนี้ก็ อาจจะสงสัยว่ามันจะผ่านไหมนะคะมันร่างกฎหมายตัวนี้มันจะผ่านตอนไหนแล้วก็จะมีเงิน ออกมาช่วยเหลือคือแจกจ่ายเนี่ยให้ประชาชนเนี่ยเริ่มเมื่อไหร่นะคะ เท่าที่ดูข่าวนะคะทางแนนซี่เขาก็มีการให้สัมภาษณ์นะคะเมื่อวาน ไม่แน่ใจว่าเมื่อวานหรือเปล่านะคะเขาก็มีการพูดว่าเขาจะพยายามจะร่าง กฎหมายตัวนี้นะคะ ให้เสร็จภายในสิ้นเดือนนี้นะคะ ก็เดาๆนะคะ ถ้าถ้า House นะคะ มีการโหวตก็จะโหวตภายในวันที่ ยี่สิบสอง นะคะ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์นะคะ อันนี้ก็แบบวิเคราะห์คร่าวๆนะคะ ทีนี้ Senate นี่ถ้าถ้าทาง House อะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ วันที่ ยี่สิบสอง กุมภาเนี่ย น่าจะมาถึง Senate เนี่ยประมาณวันที่ไม่เกิน สิบสี่ มีนานะคะ ก็ถ้าเขาผ่านเนี่ยภายในวันที่ สิบสี่ ทาง Senate เนี่ย สิบสี่ มีนานะคะ ก็น่าจะเข้าไปที่คอนเกรสเนาะวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนานะคะ ถ้าวันที่ ยี่สิบเอ็ด เนี่ยเราอาจจะเห็นเช็คนะคะ อาจจะถึงถ้าร่างทุกอย่างผ่านเรียบร้อยนะคะ อาจจะถึงโต๊ะประธานาธิบดีและเซ็นออกมานะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันที่ ยี่สิบเอ็ด เนี่ย ยี่สิบเอ็ด มีนาเนี่ยนะคะ จะเห็นเช็คหรือเปล่านะคะ ถ้าเขาผ่าน แต่มันน่าจะเป็นไปได้นะคะ เพราะว่าตอนนี้นะคะเดโมแครตเขาเสียงข้างมากอยู่แล้วนะคะ เขา control ทุกอย่างอยู่แล้วนะคะ คือเขาก็ไม่ต้องกลัวว่าริพับลิกันเนี่ยจะเขาไม่จะสนับสนุนหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะคะ วันคิดว่ามันน่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะคะ มีปัญหาก็คือเขาอาจจะแก้ไขอะไรเล็กๆน้อยๆนะคะ ในในในบิลตัวนี้นะคะ อย่างเช่นการขึ้นค่าแรง สิบห้า เหรียญต่อชั่วโมงนะคะช่วงก่อนนะแรกๆที่วันดูเขาพูดเกี่ยวกับร่างกฎหมายตัวนี้นะคะ ที่เขาเสนอให้ขึ้นค่าแรงช่วงแรกๆนะคะมีหลายๆท่านก็บอกว่ามันไม่เหมาะสมที่จะเอามาอยู่ในตัวนี้ เพราะว่ามันไม่จำเป็นอะไรประมาณนี้นะคะ เพราะว่าบิลตัวนี้มันจะเป็นบิลที่สำหรับเอาเงินมาช่วยเหลือในส่วนต่างๆนะ ทั้งประชาชนทั้ง local government อะไรพวกนี้นะคะ แล้วก็พวกโควิดต่างๆนะคะ ของโรงเรียนด้วยอะไรด้วยนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ แต่ว่าเขาเอาเขาพูดถึงการขึ้นค่าแรง สิบห้า เหรียญต่อชั่วโมงเนี่ย บางคนเขาบอกว่ามันไม่เหมาะสม มันไม่ มันน่าจะเอามาใส่ตัวนี้นะคะ และอีกอาทิตย์หนึ่งต่อมามันก็ได้ยินข่าวแบบเขาจะ remove ออกนะคะ ว่าจะไม่เอามาใส่ในบิลตัวนี้ แต่ว่าอาทิตย์ที่แล้วนะคะ <laughs> เขาก็ไม่มีการพูดถึงกันอีกว่าเขาพูดถึงเงิน สิบห้า เหรียญต่อชั่วโมงการขึ้นค่าแรงเนี่ย เขาจะเอามาใส่ในตัวนี้เหมือนเขาอันแนบไปใส่นะคะ แต่ว่าอาทิตย์นี้นะคะ วันไม่แน่ใจว่าเขาจะยังเอามาใส่ในร่างกฎหมายตัวนี้หรือเปล่านะคะ เพราะว่าเมื่อตะกี้ที่วันฟังข่าวก็คือ บางคนนะคะ ก็เขาไม่ได้แบบสนับสนุนนะคะ ที่จะเอาการขึ้นค่าแรงในช่วงนี้มาใส่ในบิลตัวนี้นะคะ แล้วก็ พูดถึงการขึ้นค่าแรงเนาะ จำเป็นไหมนะคะในช่วงนี้นะคะ ถ้าได้ก็ดี <laughs> สำหรับวันนะคะ แต่ว่าอืมสำหรับวันนะวันทำงานตั้งแต่ เขาจ่ายค่าแรงวันตั้งแต่แปดเหรียญต่อชั่วโมงนะคะ แต่ว่าถ้ามาขึ้น สิบห้า เหรียญต่อชั่วโมง ถ้าเป็นธุรกิจเล็กๆนะคะ อาจจะไปต่อไม่ได้นะคะ เพราะว่าเขาไม่มีเงินมาจ่ายค่าแรงขั้นต่ำนะคะ เพราะว่าเขาเหมือนถ้าถ้าผ่านบิลตัวนี้ก็คือ สิบห้า เหรียญต่อชั่วโมงนี้มันน่าจะทุกรัฐนะคะ ทีนี้ว่า ร้านอาหารหรือธุรกิจเล็กๆนะคะ อาจจะปิดตัวลงนะคะ เพราะว่าไม่มีเงินจ่ายนะคะ หรืออาจจะไม่มีการจ้างงานนะคะ หรือเจ้าของอาจจะทำเองนะคะ มันก็จะมีทั้งข้อดีข้อเสียนะคะในการขึ้นค่าแรงนะสำหรับบริษัทใหญ่ๆขึ้นค่าแรง สิบห้า เหรียญต่อชั่วโมงก็จะดีกว่าจะดีกับพนักงานนะคะ ส่วน ธุรกิจเล็กๆนะคะ อาจจะ ไม่ดี เพราะว่าเขาไม่มีตังจ่ายพนักงานหรือจ้างพนักงานที่ จะต้องจ่าย สิบห้า เหรียญต่อชั่วโมงนะคะ อาจจะปิดตัวลงนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ แต่ว่า สมัยก่อนเนาะพูดถึงมิช แมคคอนเนลเนาะแกเป็นผู้นำเสียงข้างมากและมี power ใน Senate นะคะ แต่ตอนนี้แกเป็น ผู้นำเสียงข้างน้อยนะคะ ถ้าเป็นสมัยก่อน อาจจะไม่ผ่านนะเขาเขาแบบเขาไม่สนับสนุนอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าตอนนี้นะคะ ชัคชูเมอร์นะคะเขาก็มาเป็นผู้นำเสียงข้างมากเนาะแกก็สนับสนุนนี่มาตั้งแต่แรกอยู่แล้วที่จะเอาเงินออกมาช่วยเหลือ ธุรกิจเล็กๆหรือ อประชาชนนะคะ เกี่ยวกับเงินเยียวยาเนี่ยนะคะก็ จะผ่านง่ายนะคะ เพราะว่าเขา control อยู่แล้วนะคะ เพราะว่าเสียงเดโมแครตเนี่ยเป็นเสียง คือเขา control ทั้งหมดเลย แล้วก็ชัคชูเมอร์ก็เป็นผู้นำเสียงข้างมากอยู่แล้วตอนนี้นะคะ ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะคะสำหรับเงิน unemployment นะคะ ก็จะหมดกลางเดือนหน้านะคะ มีนาคมนะคะ ก็ถ้าบิลตัวนี้ผ่านนะคะ เขาก็จะให้นะคะ สี่ร้อย เหรียญต่อ week นะคะ จนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมนะคะ ก็เนี่ยค่ะมันก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะแต่ก่อนเนี่ยเขาบอกจะถึงประมาณเดือนกันยายนนะคะ แต่เขาก็เถิบขึ้นมาประมาณเดือนหนึ่งนะคะ ก็ยังได้ สี่ร้อย เหรียญนะคะสำหรับเงิน คนไหนที่มีลูกนะคะ อายุ หกถึงสิบเจ็ด ปีนะคะ ก็ จะ ได้รับเงินนะคะ สามพัน เหรียญต่อคนนะคะ เขาก็จะจ่ายเป็นรายเดือนเดือนละ สองร้อยห้าสิบ สิบสอง เดือนเป็นเวลา หนึ่ง ปีนะคะ แล้วก็คนไหนนะคะที่มีลูกต่ำกว่า หก หก ปีนะคะ ก็จะได้รับ สามพันหกร้อย เหรียญนะคะ แล้วก็เขาจะจ่าย หนึ่ง ปีเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเดือนละ สามร้ สามร้อย เหรียญเป็นเวลา สิบสอง เดือนก็คือหนึ่ง หนึ่งปีนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะในบิลตัวนี้ที่เราเอามารีวิวกันนะคะคงจะผ่านนะวันว่ามันคงไม่ได้มีปัญหาอะไรเขาอาจจะแก้อะไรไขเล็กๆให้น้อยนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ ดูข่าวไปก็ <laughs> มันก็มันก็ดีนะคะ มันก็ได้ความรู้นะคะ แล้วแล้วก็เอามาแชร์แล้วก็เอามา คุยให้เพื่อนๆหรือทุกคนที่สนใจนะคะ ก็เป็นประมาณนี้นะคะ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยอาจจะไม่เยอะนะคะ แต่ถามว่ามันจะได้ไหมมันได้อยู่มันมันแน่นอนอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าทางเดโมแครตเขาเป็นเสียงข้างมากอยู่แล้วนะคะ แล้วก็เขา control อยู่แล้วตอนนี้นะคะ ก็ยังไงก็ขอให้ทุกคนนะคะ สุขภาพแข็งแรงนะคะ ขอให้บิลตัวนี้ผ่านเร็วจะได้เอามาช่วย ทุกคนที่ตกงานเนาะคนตกงานก็เยอะนะคะ แล้วก็ หลายๆอย่างที่ โควิดนะคะ ทั้งโควิด ทั้งแบบสายพันธุ์ใหม่ ทั้งสายพันธุ์เก่าก็ยังเอาไม่อยู่นะคะ สายพันธุ์ใหม่ก็มาติดง่ายด้วยนะคะ ทุกอย่างคือเหมือน เนาะตอนนี้มันน่ากลัวไปหมดนะคะ วันเองเมื่อวานนะคะ วันก็ที่ทำงานก็ให้มีการ test นะคะ การใส่ หน้ากากนะคะ เอ็น เก้าสิบห้า เนาะ เอ็น เก้าสิบห้า นะคะว่ายังไง ก็คือเขาเหมือนกับ หายใจไม่ออกนะ เอ็น เก้าสิบห้า อันเล็กๆอะนะคะ แต่วันอะใช้อันเก่าที่มัน เอ็น เก้าสิบห้า น่ะ อันนั้นน่ะใช้ดีอยู่ แต่ไอตัวเนี้ยมันมันเหมือนเล็กอะมันบีบหน้าเราอะนะคะ มันหายใจไม่ออกเลย เขามีการ test เมื่อวานนะคะ เขาให้ไปทดสอบ อ่าแล้วก็เซ็นเอกสารว่าเรา โอเคกับที่จะใส่ หน้ากากตัวนั้น ถ้าเกิดมันมีอะไรที่แบบว่าหนักกว่าเดิมอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ว่าเมืองที่วันอยู่ที่วันบอกนะคะ ตอนนี้เป็นสีเขียววันทางที่ทำงานมันก็ใส่แค่ แมสธรรมดานะคะ ที่คุณหมอใส่ทั่วไปนะคะ ก็ดีหน่อยนะแว่นตาก็ไม่ต้องใส่หวังว่าคงจะไม่เป็นสีเหลืองอีกนะคะ ก็คลิปนี้วันก็มานั่งคุยเรื่องทั่วไปประมาณนี้นะคะ แล้วก็ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะคะ คลิปนี้วันเอาไว้แค่นี้ก่อนค่ะ เดี๋ยววัน ไป หาอะไรทานก่อนนะคะ <laughs> หิวเพิ่งออกกำลังกายเสร็จ โอเคค่ะทุกคนคลิปนี้ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะคะ แล้วก็สุขภาพแข็งแรงปลอดภัยจากโควิดค่ะ คลิปนี้ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย